ดูอันนี้นะเขาเรียกว่าเพื่อนพาสวยนะดูดูดูเอเอมนี <laughs> ่คือผมนะอันนี้ผมคือเล่นเอมนะมาดูก่อนนะเนี่ยอ่าอันนี้ผมเล่นเอเ t o มนะ วาฉันซ e ่ t h i า cabal. What า h e fuck? อ,อันนี้มันบวกกันเลือดเนหลือน้อยละผมยังไม่รู้เลยมันจะมาตรงเนี้ยไอ้เพื่อนพาสวย The prevailing winds! <laughs>